ก้นย้อยเนี่ยค่ะ
ปวดตรงก้นย้อยนี้
ใช่ร้าวลงขามา
แล้วบ้านนี้ปวดอะไรคะ
อ๋อ
โอ้นั่นแหละ
แล้ว
เข่าซ้าย
นั่นแหละค่ะ
ตรงนี้เลยใช่ไหม
กับคอเนี่ย
ใช่ค่ะ
หมุนไม่ได้เลย
หมุนไม่ได้
หมุนไม่ได้
เราจะมาตอกเส้นนะคะปวดสะโพกลงขานะคะ
น่าจะมาจากยิม
ร้านนวด55นะคะสาขาปั๊มบางจากคลอง2รังสิตนครนายก49
โอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บไหมตรงนี้นะ ตรงนี้ถูก หากท่านใดนะคะที่มีอาการ
คอบ่าไหล่ก่อนแม่น้องโอ
ได้
โอ้
ปวด
หมดเลยครับ
ยโอ้ย
นะคะ
เอาคอก่อนใช่ไหมครับ
ก็ลองมา
แข็งเลย
ใช้เทคนิคนวดตอกเส้นนะดูนะคะ ปวดหลังปวดเอวปวดขา ปวดสะโพกปวดหัวไมเกรนนะคะ มานวดกับครูพลอยได้นะคะ ร้านนวด55ของเรามีทีมงาน ที่คอยบริการนะคะนวดตอกเส้นรีดเส้นไทยออยล์ทีมงานของเรามีประสบการณ์ทุกท่านนะคะ มาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ท่านใดที่ปวดสะโพกนะคะปวดสะโพกลงขา อาจจะเป็นที่ข้อสะโพกหนีบเส้นประสาทนะคะหรือเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะคะ ทำให้ปวดบั้นเอวลงมาแล้วปวดตรง ข้อสะโพก ร้านนวด55นะคะมี3สาขาด้วยกัน สาขาปั๊มบางจากคลองหลวงคลอง4และปั๊มบางจากคลอง2รังสิตนครนายก49นะคะและก็ปตท.รังสิตนครนายก47ค่ะ ปวดเมื่อยก็ลองมาใช้บริการดูนะคะที่นี่นะคะมาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ โทร 0646199695 ค่ะตามเบอร์ที่โชว์ด้านล่างเลยนะคะ
โอ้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 
ท่านใดสนใจการตอกเส้นก็มาใช้บริการ ได้นะคะ มานวดกับครูพลอยได้ค่ะเรามีทีมงาน
อืม โอ้ย
ตอกเส้นนะคะอยากตอกเส้นกับครูพลอยหรือทีมงานก็ติดต่อตามเบอร์ที่โชว์ได้ค่ะ
อืม
นั่งรอแกแป๊บ
หากท่านใดนะคะปวดหลังปวดเอวปวดสะโพกลงขาก็มาใช้บริการที่นี่ค่ะร้านนวด555นะคะมี3สาขาด้วยกันสาขาปั๊มบางจากคลองหลวงคลอง4และปั๊มบางจากคลอง2รังสิตนครนายก49นะคะและก็ปตท.รังสิตนครนายก47ค่ะ คลิปนี้ครูพลอยขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ